กลับมาช่วงสุดท้ายของรายการสิงห์ทัศนาค่ะ วันนี้ยังอยู่ในประเด็นเรื่องของรถให้บริการทำบัตรประชาชนเคลื่อนที่ของกรุงเทพมหานครนะคะ และเรายังคงนั่งกันอยู่ที่บริเวณศูนย์การค้าเดอะไนน์ริมถนนพระราม 9 เป็นหนึ่งในจุดที่รถบริการเคลื่อนที่แบบนี้ตระเวนไปจอดให้บริการ เป็นการให้บริการเชิงรุกแก่ประชาชนนะคะ รถนี้ให้บริการครอบคลุมการทำบัตรประชาชนเกือบทุกลักษณะค่ะ ถ้าไม่มีปัญหาซับซ้อนที่จะต้องถึงขั้นตอนของการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ มาทำบัตรใหม่ก็ได้ มาเปลี่ยนบัตรต่อบัตร บัตรหมดอายุสามารถมาทำแล้วก็รับไปได้เลยนะคะ และเรื่องใหม่ที่เกิดขึ้นในสังคมเราก็คือการมีบัตรประชาชนประจำตัวของเด็กนะคะเด็กอายุ 7 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองจะต้องพามาทำบัตรนะคะ หลายคนอาจจะไปทำแล้วน้องๆหลายคนดูรายการเราอยู่แล้วก็บอกว่าหนูมีแล้วผมมีแล้ว แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่อีกหลายบ้านทีเดียวที่ไม่สะดวกในการเดินทางไปสำนักงานเขตในเวลาราชการ ดังนั้นรถบริการเคลื่อนที่มาเสริมในเรื่องนี้ค่ะ ลองไปฟังความรู้สึก แล้วก็เขาจะเล่าให้ฟังนะคะว่าสะดวกไม่สะดวกอย่างไรในการมาใช้บริการทำบัตรประชาชนเด็กๆ ที่รถเคลื่อนที่นี้ค่ะ เราลองมาฟังความรู้สึกของผู้ที่ใช้บริการรถบริการทะเบียนเคลื่อนที่ของกทมที่นี่กันนะคะ เป็นคุณแม่คุณลูก คุณนุจรีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ วันนี้เห็นว่านอกจากลูกชายแล้วจริงๆมีอีกคนนึง
มีอีกคนค่ะอยู่บนรถอยู่
ค่ะ พี่น้องสองคนมาด้วยกันทำบัตรประชาชนเด็กเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ รู้ข่าวจากไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
รู้ข่าวจากวันนั้นมาส่งแฟนแล้วตรงช่วงเนี้ยค่ะ แล้วบังเอิญเห็นรถตรงเนี้ย ก็เลยถามยามเขารปภค่ะ ก็เลยรู้ว่าอ๋อตรงนี้เขามีทำบัตรประชาชน
ค่ะ
ก็ดีสะดวกสบาย เพราะว่าช่วงกลางวันเนี้ยอย่างเราไม่ว่างน้องก็เข้าไปโรงเรียนใช่ไหมอย่างเลิกเรียนเงี้ยเราก็ยังมีเวลาพาเขามาได้ ก็สะดวกสบายไปอย่าง
ค่ะ แสดงว่าครอบครัวมีบ้านอยู่แถวๆนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ อยู่ในโซนไหนเขตไหนบอกท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
อยู่ในเขตสวนหลวงค่ะซอยสิริถาวรค่ะ
ค่ะแสดงว่าจุดนี้ก็คือสะดวกกับคนที่อยู่ในเขตสวนหลวง
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนจุดตรงเนี้ยจุดศูนย์รวมใครผ่านไปใครมาก็เห็น
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างที่มีบริการมาถึงตรงนี้
ดีค่ะสะดวกสบายสบายทั้งเราและสบายทั้งคุณลูก <chuckles> ไม่ต้องพาเขาหยุดโรงเรียนไปทำด้วย
<laughs> ค่ะ ค่ะแสดงว่าพาลูกสองคนมาใช้บริการทำบัตรประชาชนของเด็ก
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ของคุณแม่ไม่ต้องมาต่อ ไม่ต้องมาเปลี่ยน ไม่ต้องทำใหม่ ยังไม่หมดอายุใช่ไหม
ยังค่ะ
อ๋อ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถามอาราฟัตหน่อย
ค่ะ
อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วลูก
11
11 ปี ตอนแรกที่คุณแม่บอกว่าจะพามาทำบัตรประชาชนน่ะ ตอนนั้นน่ะตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตอนก่อนที่จะมาวันนี้นะ อาราฟัตเคยได้ยินข่าวมาก่อนหรือเปล่าคะว่าเด็กเดี๋ยวนี้ต้องทำบัตรประชาชนด้วย
เคยได้ยิน
ต้องมีบัตรประชาชนของเด็กเหรอ
ครับ
ก่อนหน้านี้มีหรือเปล่า
ไม่
แล้วถ้ามีเนี่ยเด็กๆต้องอายุตั้งแต่กี่ปีขึ้นไป
11 ปี
คืออาราฟัต11 ปี แต่ว่าจริงๆเด็กครบ 7 ปีบริบูรณ์ก็สามารถมาทำได้
7 ปี
เพียงแต่ว่าใครที่อายุเกิน 7 ปีแล้ว และยังไม่เคยมีเหมือนน้องอาราฟัตเนี่ย11 ปีแล้วก็มาทำได้อย่างนี้เป็นต้น
มาทำได้ ใช่ค่ะ
คุณแม่อธิบายน้องไหมทั้งคนโตคนเล็กเนี่ยว่าก่อนจะมาทำมันมีความหมายยังไง
อ๋อก็อธิบายเขาฟังว่าเออ เราอะมีบัตรประชาชนแต่ตอนเนี้ยเพราะว่าเวลา ถ้าสมมุติเกิดอุทกภัยอะไรอย่างน้ำท่วมไฟไหม้หรือสูญหายอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปเสียเวลาหาเหมือนเมื่อก่อนแค่เราเอายื่นบัตรตรงเนี้ยเราก็จะรู้แล้วว่าเออเราเป็นบุคคลมาจากไหนยังไงเกิดที่ไหนยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ช่วยบอกประชาสัมพันธ์ไปยังท่านผู้ชมหน่อยสิคะคุณแม่ว่ามาเนี่ยมันไม่ยุ่งยากอะไรยังไงขั้นตอนมันเป็นยังไง
มาไม่ยุ่งยากนะคะแค่นำทะเบียนบ้านใบเกิดน้องมาก็ยื่นแล้วก็กรอกแบบฟอร์มแล้วก็ทำได้เลยค่ะ
เอานี่คนเล็กใช่ไหมคะ
นี่คนเล็ก
คนเล็กเสร็จแล้ว
สวัสดีครับยัง
ขณะที่เราคุยกันไปไม่นานเลยนะคะน้องชายของน้องอาราฟัตก็ทำบัตรประชาชนเด็กเสร็จแล้วไหนดูบัตรซิได้หรือยัง
โชว์บัตรหน่อยโชว์
เจ้าหน่อยนี่เด็กชายอะไรบอกชื่อตัวเองซิ
จักริด เอมประพันธ์
เด็กชายจักริดเอมประพันธ์ตื่นเต้นไหมครับ ตื่นเต้นไหมตอนทำบัตรประชาชน
ไม่
ไม่ตื่นเต้นโอ้โหบ้านนี้เขาเก่งมากเลยเขาไม่ตื่นเต้นเลยนะคะบัตรประชาชนเนี่ยในความคิดของเราอะสำคัญไหมครับ
สำคัญ
คุณแม่ต่อไปนี้ก็เป็นทีของคุณแม่แล้วล่ะค่ะว่าจะแนะนำน้องๆในการรักษาบัตรประชาชนยังไงเพราะว่าเด็กๆบางคนก็อาจจะซุกซนหรือว่าให้น้องๆเนี่ยพกใส่กระเป๋าเงินไปโรงเรียนแล้วไม่ระวังก็อาจจะหายได้พอหายก็ต้องมาทำใหม่ก็เป็นเรื่องของ ความยุ่งยากทั้งของคุณแม่ที่จะต้องมาส่งแล้วก็เป็นเรื่องของงบประมาณที่ทางราชการก็จะต้องทำบัตรใหม่ให้อยู่เรื่อยๆคุณแม่บอกลูกๆยังไงดีคะบอกแม่คนอื่นด้วยหรือว่าเด็กๆคนอื่นด้วย
ค่ะอยากจะบอกว่าให้เอาบัตรประชาชนนะถ้ามีที่คล้องคอค่ะให้อยากให้คล้องคอไว้กันเวลาน้องเขาไปวางหายหรือนั่งทับบัตรจะหักแล้วก็เสียหายอยากให้มีที่แขวนคอนะคะเหมือนโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ น้องเขาจะได้ ไม่ลืมว่าเออเขามีบัตรประชาชนเขาได้เอ๊ะเนี่ยเราไม่มีบัตรประชาชนแล้วนะ
ติดตัวตลอดเวลา
ใช่
ค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะค่ะลูกๆไม่รอแล้วค่ะวิ่งเล่นไปแล้วนะคะนี่ก็เป็นหนึ่งในความคิดเห็นของผู้ใช้บริการทำบัตรประชาชนจากรถบริการเคลื่อนที่ของกรุงเทพมหานครค่ะ ได้ฟังเพียง2ตัวอย่าง2ครอบครัวนี้ก็ทำให้ได้เห็นนะคะว่าการทำบัตรประชาชนของเด็กนั้น ตัวเด็กเองอาจจะรู้ข้อมูลหรือว่ามีความตื่นตัวในเรื่องนี้บางส่วนเท่านั้นค่ะแต่เราเห็นความกระตือรือร้นของคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองเนี่ยค่อนข้างมากบ้านไหนที่คุณพ่อคุณแม่รับรู้ข้อมูลข่าวสารแล้วก็มีความตื่นตัวก็จะได้รับความร่วมมือในการพาบุตรหลานมาทำบัตรประชาชนอันนี้คือพ่อแม่สำคัญมากๆนะคะในการที่จะบอกเด็กว่ามันสำคัญยังไงเท่าที่มาเนี่ยเคยมีคนสงสัยหรือว่ามาถามข้อมูลความจำเป็นอะไรต่างๆไหมคะหรือว่าส่วนใหญ่พ่อแม่เขาทำการบ้านมาเรียบร้อยหมดแล้ว
ใช่ครับ อ๋อ
คือจริงๆส่วนใหญ่ ทางคุณพ่อคุณแม่ครับอาจจะได้รับข้อมูลจากทาง หนังสือพิมพ์ก็ดีหรือใช่ครับใช่ครับอาจจะทราบในระดับหนึ่งทีนี้ว่าบางทีมันก็เป็น
ดูข่าวกันมา
ข้อมูลเชิงลึกอย่างไรเนี่ยผมไม่แน่ใจ <laughs> ว่าจะทราบอะไรยังไงครับ
ส่วนใหญ่ที่คุณพ่อคุณแม่มาแล้วเขามาถามเนี่ยเขาสงสัยเรื่องอะไรกันบ้างไหมคะ
สงสัยเหรอครับก็ถ้าจะสงสัยก็คงจะสงสัยในแง่ของว่าทำไมเด็ก เด็ก7 ขวบต้องมีบัตรประชาชนแล้วเหรอ
เออ
ใช่ไหมครับมัน
แล้วคุณฤกษ์ดีตอบเขาว่ายังไง
จำเป็นไหม อ่า
ตอบเขาว่ามันใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง
มันใช้ครับเพราะว่าปัจจุบันเราก้าวไปสู่ความเป็นe-citizen อิเล็กทรอนิกส์นะครับ electronic citizen นั่นก็คือว่าระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเข้ามามีส่วนในชีวิตเรามากขึ้นนะครับ ทีนี้ว่าในบัตรประชาชนเนี่ย จะแสดงให้เราเห็นเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักPID นะครับ ซึ่งหน่วยงานที่จะใช้ตัว PID เป็นหลักในตอนนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องการรักษาพยาบาล
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นการบริการพื้นฐาน ที่ว่าประชาชนทุกคนจะต้องเข้าถึงได้นะครับ
ค่ะ
ความจำเป็นของมันเนี่ยมันจะสอดรับกับการมีเด็กเนี่ยให้มีบัตรสมาร์ทการ์ดเพื่อที่จะง่ายต่อการเข้าสู่ระบบในการใช้ของมันนะครับ
ค่ะ
เราจะไม่ใช่ขออภัยครับ เด็กคงจะไม่ต้อง พกสูติบัตรใบโตๆนะครับเพื่อที่จะไปใช้บริการที่โรงพยาบาลและ
อืม
เพียงแค่
บัตรประชาชนใบเดียวเหมือนของผู้ใหญ่
ใช่ครับเด็กถือหรือคุณพ่อคุณแม่จะถือให้นะครับพาไปที่โรงพยาบาลแล้วข้อมูลก็สามารถเชื่อมโยงเข้าด้วยกันได้เลยนะครับมันก็จะเป็นงานง่ายแล้วก็ลดขั้นตอนในการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช้บริการไปอีก
ค่ะ
ครับผม
ค่ะคือถ้าอธิบายเด็กๆในแต่ละบ้านอย่างง่ายๆก็คือว่าบัตรใบเดียวนะคะเด็กๆสามารถที่จะแสดงว่าหนูคือใครที่อยู่ที่ไหนมีเลือดกรุ๊ปอะไรเวลาหนูไปเจ็บป่วยที่ไม่ได้อยู่กับผู้ปกครองแล้วข้อมูลหนูในบัตรเนี่ยจะบอกได้ว่าหนูต้องการรับบริจาคเลือดกรุ๊ปนี้เพื่อรักษาพยาบาลด่วนหรือว่าระบบประกันสุขภาพระบบที่จะสืบค้นข้อมูลว่าเป็นใครมาจากไหนอัตลักษณ์บุคคลทำนองแบบนี้
ถูกต้องครับ ใช่ครับใช่ครับ ถูกต้องครับ
คุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องทำการบ้านแล้วก็อธิบายให้ลูกบางส่วนแต่ก็มีมาถามหน้างานเหมือนกัน
ใช่ครับ มีครับมีครับ
อืมค่ะแล้วตัวเด็กๆเองล่ะคะเวลาเขามาเนี่ยเขาตื่นเต้นสนุกสนานหรือว่ากลัวหรือยังไงกันขนาดไหนคะ
โอ้ กลัวนี่คงจะไม่ค่อยมีหรอกครับ
<chuckles> สนุกมากกว่า
เด็ก ใช่ครับและ เด็กก็อยากจะมีของใหม่นะ
ค่ะ
มันเหมือนกับเด็กๆอะครับ มีของไปอวดเพื่อนอะไรเงี้ย
ค่ะเรียกว่าเจ้าหน้าที่ไม่ต้องหลอกล่อเด็กๆเลย
ครับ อ๋อไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
ไม่เหมือนหลอกล่อเด็กๆไปฉีดยาหรืออะไรอย่างงี้เลย <laughs>
อ๋อไม่ครับไม่ต้องกลัวเลยครับ เป็น ได้ของใหม่มีความรู้สึกว่าได้นำสมัยเพื่อนๆ
อา
ครับเป็นเรื่องที่ดี
ค่ะต่อให้เรื่องของการคุ้มครองสิทธิ์ของตัวเองอาจจะยังไม่เข้าใจมากนักก็ตามแต่คุณพ่อคุณแม่สำคัญมากๆที่จะต้อง
ใช่ครับใช่ครับ
ตื่นตัวแล้วก็ให้ลูกมาทำแบบนี้เนี่ยนะคะ ที่ผ่านมา ถ้ามีสถิติไหมคะว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ยเด็กทำบัตรประชาชนเด็กไปมากขนาดไหนแล้ว เยอะเยอะไหมคะตั้งแต่มีข่าวแล้วตั้งแต่ที่เปิดทำให้มา
เด็กอะครับ พอสมเยอะเยอะเยอะพอสมควรครับ
ค่ะ
พอสมควรมากเพราะว่าจากเดิมเนี้ย ปกติอย่างรถ Mobile เวลาเราออกให้บริการเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นลักษณะว่าเด็กอายุ15 ปีมาทำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ไม่ใช่ละมันกลายเป็นว่าช่วงชั้นของอายุเนี่ยมันไปถึง7 ปี
กว้างมากอืม
ใช่ครับเพราะฉะนั้นจำนวนในแต่ละวันครับบัตรครั้งแรก ไม่เฉพาะแต่รถ Mobile ครับทุกสำนักงานเขตหรือผมเชื่อว่าทั่วอำเภอ ในประเทศนะครับต้องเยอะขึ้นแน่นอนสูงแน่นอนครับเพราะว่าประชากรเด็กเนี่ย
ค่ะ
ไม่ขออภัยครับไม่ใช่เด็กหรอกครับตั้งแต่7 ขวบขึ้นไป นะครับ7
<laughs>
ปีบริบูรณ์ขึ้นไปเนี่ยมันต้องมากกว่าเดิมแน่นอนครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะแล้วเราก็เห็นกระแสตื่นตัวแบบนี้เยอะมากนะคะเอาละค่ะช่วงเวลาสุดท้ายอยากให้ประชาสัมพันธ์หน่อยหลายคนบ่นเรื่องประชาสัมพันธ์เอาอย่างงี้จะติดต่อยังไงเตรียมหลักฐานอะไรมาบ้างเวลาที่จะมาใช้บริการรถเคลื่อนที่แล้วก็มีช่องทางการติดต่อสอบถามข้อมูลเพื่อที่จะทำการบ้านก่อนเนี่ยยังไงบ้างคะ
คือการติดต่อสื่อสารนะครับถ้าเป็นทางโทรศัพท์นะครับก็ ไปที่เลขหมายนะครับ026210721นะครับ ระหว่างประมาณ8โมงเช้าถึง6โมงเย็นทุกวันนะครับทุกวันนอกจากว่าตรงกับวันหยุด
อืม
นะครับอาจจะไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่เพราะว่ามันเป็นเบอร์ของสำนักงานครับผม
ค่ะก็เป็นเวลาราชการแต่ก็เย็นนะคะคือ18นาฬิกา
ใช่ครับ เย็นครับ 18 นาฬิกา
ค่ะ ค่ะ
ส่วนหลักฐานอีกขออภัยครับอีกช่องทางหนึ่งในทางเว็บไซต์ เราก็เปิดเว็บไซต์ในการ
ค่ะ
แจ้งกำหนดการใน แผนในการออก Mobile แต่ละเดือนนะครับ
อ๋อมีด้วยค่ะ
มีครับ เว็บไซต์เราก็มีครับ www.bangkok.ard นะครับ
www.bangkok.ard
ครับผมครับผม
เข้าไปก็จะมีข้อมูลให้ท่านทำการบ้านได้บางส่วนแล้ว
ครับ
ก็ดูแผนนะคะว่าจะเคลื่อนที่ไปจอดให้บริการที่ไหนบ้าง
ครับ หรือจะใช้ระบบ Search Engine ง่ายๆครับเข้าไปที่ Google นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าสำนักงานปกครองและทะเบียนกรุงเทพมหานครนะครับก็เข้าถึงในจุด
ค่ะ
ข้อมูลข่าวสารนี้ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ครับผมครับผม
ค่ะ มีอะไรที่จะเน้นย้ำอีกไหมคะมาแล้วจะได้ไม่เสียเที่ยว
เน้นย้ำนะครับไอ้หลักฐานในการทำบัตรนะครับในตอนนี้เด็ก7 ขวบ7 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปอะครับ ก็มีเพียงแค่สูติบัตรนะครับสูติบัตรเด็กแล้วก็ บัตรของคุณพ่อคุณแม่ในกรณีที่คุณพ่อคุณแม่มานะครับ
ถ้าคุณพ่อคุณแม่มาคุณพ่อก็ต้องพกบัตรประชาชนมาด้วย
ใช่ครับคือ ไม่ต้องมีสำเนาก็ได้ครับเราเพียงแค่ตรวจสอบ ความเป็นบุคคลเท่านั้นเองครับหลักฐานเราจะไม่เก็บไว้หรอกครับเพราะมันแทบจะไม่จำเป็นเลยเพราะว่า
มา ค่ะ ค่ะคือแค่ดูว่าอ๋อนี่คุณเป็นพ่อแม่ลูกกันนะอย่างนี้นะคะ
ใช่ครับใช่ครับในกรณีที่เด็ก7 ขวบมาขอทำบัตรนะครับ
ไม่ใช่พ่อแม่ได้ไหมลุงป้าน้าอาพามาส่งได้ไหม
ขอให้มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดนิดนึง ก็ได้ครับลุงป้านะคือคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยนะครับก็ไม่เป็นไรครับอาจจะเป็นคุณลุงคุณป้าคุณย่าคุณยายคุณตา
ค่ะ ค่ะ ญาติ
ก็ เราก็ให้บริการอยู่แล้วครับ
ยืดหยุ่นเรื่องนี้ค่ะ
ใช่ครับส่วนในกรณีบัตรอื่นๆเพียงแค่มีบัตรเดิมมาก็ทำบัตรได้อยู่แล้ว
ค่ะถือว่าค่อนข้างให้บริการเชิงรุกแล้วก็อำนวยความสะดวกแก่ประชาชนอย่างเต็มที่ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีกรณีซับซ้อนอย่างที่เรากล่าวไปในรายการนะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะสามารถที่จะตรวจสอบได้ว่าจะมีรถบริการเคลื่อนที่แบบนี้ไปให้บริการท่านในจุดไหนบ้างเรียกว่าเกือบจะครอบคลุมทุกเขตในกรุงเทพมหานครนะคะเข้าไปที่หมายเลขโทรศัพท์และเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอในเวลานี้สามารถที่จะสืบค้นได้แต่ถ้าเป็นหมายเลขโทรศัพท์ขอความกรุณาว่าในเวลาราชการนะคะจนถึง
ใช่ครับใช่ครับ
18 นาฬิกาค่ะวันนี้ก็คงจะทำให้เราได้เห็นงานบริการเชิงรุกของกรุงเทพมหานครในอีกสำนักงานหนึ่งไปแล้วเรียบร้อยนะคะหวังว่าคงจะเป็นที่พึงพอใจแล้วก็เชื่อว่าก็คงจะต้องฟังเสียงสะท้อนกลับมาด้วยจะได้พัฒนาต่อไป
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าทำมาตั้งแต่ปี 2551 นะคะแต่ว่าหลังจากนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะรับทราบข้อมูลข่าวสารในเรื่องนี้มากขึ้นแน่นอนนะคะขอบคุณคุณฤกษ์ดีวิสารอรรถกิจเจ้าพนักงานปกครอง7วของกรุงเทพมหานครค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะและเราทั้งสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ